โอ้เขามีไม่แล้วโชคดีนะ คือวิ่งไม่ดีแล้วได้โอกาสที่เซ็นเซอร์มันมีปัญหาครับ แล้วก็ได้กลับมาใช้สิทธิ์ตัวเองใหม่อีกครั้งครับ เอาตอนรอบนี้ต้องแก้ตัวแล้วนะครับ 10 โมงยังไม่ได้กลับครับตอนนี้ ข้ามมาดูหมายเลข 128 กันก่อนครับ 128 เมื่อวานไม่มีเวลาเช่นเดียวกันครับ เทพพิทักษ์ส่งเสริมครับ คุณเทพจาก BYP Racing Pass Thailand ช่างแจ็คบางย่าแพรกครับ เวลาดีที่สุดในรุ่นนี้ทาง OB ขึ้นอยู่หน้าจอครับ Best Record คือ 9.417 จะเป็นอันดับหนึ่งในการ Qualify ต้องเร็วกว่า 9.417 นะครับ ถึงจะเป็นอันดับหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาแค่เข้ารอบแบบเก้าอี้ร้อนจีนั้นต้องเร็วกว่า 10.621 ครับ แต่ก็ไม่ควรฮะ 10.621 นี่มันเบียดเกินครับ อันตราย เวลาขึ้นหน้าจอด้วยครับ OB ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ดีอยู่ครับหนืดนิดนิดเกียร์2เกียร์3ดีชูดไปสายนิดนิดมีสะบัดหน่อยหน่อยเข้าเส้น 9.551 ครับ